สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาสอน Gen AI ให้สร้างภาพแบบนี้ให้เรากันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้กำลังฮิตเป็นกระแสแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วย ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนกันนะคะ คือบอกเลยว่าภายใน 3 นาทีที่ทุกคนดูคลิปนี้ สามารถทำได้แน่นอน ไปดูกันเลยค่ะ
いつもより早く目覚めたmorning いつもよりうまくドリップしたコーヒー飲み干してジャージ姿のまま散歩する近所当てのないままこの道はここに繋がってたとかたまたま発見したのいて今度攻めようとかくだらないけど素晴らしい
ค่ะทุกคนอันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องโหลดแอปพลิเคชันก่อนเลยซึ่งแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะคือ Gemini ค่ะ ตอนนี้เลยนะคะทุกคน สามารถโหลดได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ มีทั้งหมด 2 อย่างก็คือ 1 นะคะคือรูปภาพที่เราต้องการให้ AI gen ค่ะ 2 นะคะคือคำสั่งค่ะ ตัวรูปภาพนะคะจะใช้รูปภาพ 1 กี่คนก็ได้นะคะรูปภาพแบบว่าหลายๆรูปก็ได้
いつもの音が違って聞こえたり鼻歌メロディー口ずさむララ世間皆様生き急ぐ中たまにはレールから外れてみる
ส่วนตัวเราจะใช้ 2 รูปนี้ค่ะ แล้วก็
やること多すぎ気持ちがいい
2นะคะคือคำสั่ง ตัวคำสั่งนะคะ
解き放たれたら気持ちがいいたまにはA で昼間からビール気の合うやつらとミー
เราก็จะพิมพ์ให้ AI ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะทุกคนสามารถ copy แล้วก็เอาไป สั่งคำสั่งใน
ありふれた何かをいつもはする近くにありすぎて忘れてしまうよ何気ないほんのワンシーンが
Gemini ได้เลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็ต้องเปิดเข้าแอปไปจากนั้นก็ สามารถก๊อปข้อความนี้ไปลงในแอป จากนั้นก็ เลือกบวก
Everyday it's a good day good day たまに立ち止まり確認する遠くに行きすぎたら離れてしまうよ何気ないほんのワンシーンが
นะคะ แล้วก็กดรูปภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถกดส่ง ภายในเวลา แป๊บเดียวนะคะ AI
Everyday it's a good day good day それはそう樽を知る手のひらサイズに収まるちょうど限度を超えれば溢れる表情教えてくれたクラウンザローふとした感謝に気づいた時
ก็จะเจนรูปภาพมาให้เราเลยค่ะ เราแนะนำให้เป็น รูปภาพที่เห็นหน้าชัดหน่อยนะคะ AI ก็จะสร้างมาให้เหมือน เรา มากๆค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่เราได้มานะคะก็คือเหมือนจริงมาก
会計がゾロ目野良猫に会えた信号が青いレコード弾けた小さな喜び何でもいい
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ดูจบก็ขอบคุณมากๆนะทุกคน
気づいて磨いていく感性
บ๊ายบาย
旅の途中まだ俺は未完成様々なことから吸収して。
สวัสดีค่ะทุกคน เอาใหม่